อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ
โอเค ถึงในแคมป์แล้ว ทำอะไรอะเสี่ยโบ๊ทตอนนี้ต้องมาเลือกผ้านะคะ ผ้าตอนนี้พ่อพันเสร็จแล้ว
พ่อไปดู
นี่ โอ้โห เสียหนาว หล่อมาก หล่อมากค่ะ
แม่ดูแม่นี่แม่นี่แม่
ไหนแม่
นี่นี่นี่
โอ้มีผ้าสีเขียวเหมาะกับแม่ สวย เขามีให้เลือกหลายสีนะคะ ตรงนี้ Which one?
เอาสีไหนดีแม่
แม่คะว่าสีไหนดี
นี่มันเข้มดีว่ะนี่มันดูเก่าๆสีเนี้ย
อ้าว
นี่ไปเลยตัดสี
เออ
เขียวโอเค
ขาวๆเออ
นี่โอเค
สีเขียว
My girlfriend สวยไหม
ฮะ สวยไหมสีเขียว
เออสวยสวย โอ้
อ้าว
โอ้ เออ
thank you.
เออตาโตเลย เป็นยังไงอะหล่อไหมล่ะ
เดี๋ยวนะ หล่อสุด
คิดว่าเป็นไงมั่ง เข้าไหม
พี่ตีอ่ะ
ฮะ
เป็นตีอ่ะ
ตีดูไบอ่ะ
เออ
เหมือนแบบกลมกลืนไหม
ไม่กลมเกินดูออก
ไม่กลมกลืนเลยเหรอ
อือฮึ
ดูออกมานักท่องเที่ยวอ่ะ
ดูออกเป็นนักท่องเที่ยว tourist
Thank you ขอบคุณครับ
tourist อะไร
ตอนนี้นะครับชีคโบ๊ทนะครับชีคโบ๊ทกับมหาราณี
มหาราณีเหรอ
พราวฟ้านะครับกำลังจะไปขึ้นรถนะครับรถนี่คือรถอะไรครับคุณมดคุณมดฮะ
รถจี๊ป
ครับผมรถ รถอ่า Land Rover Antique ครับ
อ๋อ
รถ Antique รุ่นแรกๆถูกต้องครับ
คือเมื่อเมื่อก่อนเขาใช้รถแบบนี้ ทะเลทราย
ถูกต้องครับเมื่อก่อนครับแต่ตอนนี้เราไฮโซเราใช้รุ่นใหม่ล่าสุดครับ
อ่าแต่ว่า
อ่า
ปี สองพันยี่สิบ
ก็คือเอาไปแค่ถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตรงนู้น
ไป ว้าว พี่วิวกับหนูอันไหนสวยกว่ากัน
ไม่ต้องถามเลยลูก
ทำไงคะ
เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
วิวเหรอ
ไม่ต้อง
หัวเราะได้ว่ะหัวเราะคือเลย เออ
วอเอวอเอ
หัวเอเอเหรอ
เมารถมากเลยอ่ะพราว
เอ้า ต้องใช้บางกัญชาสิคะคุณจะหายวิงเวียนศีรษะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ขึ้นเลยค่ะไลน์แอดเสือไปวันๆสั่งซื้อได้
มันจะตลกมากถ้าบอกว่าพราวเวียนหัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
ตอนแรกกะจะทำอย่างนั้น แต่ว่าเสียสละอยู่ที่แม่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณเล็กกัน
เออ
ว่าใช้บางกัญชาแล้วรู้สึกอย่างไร
เป็นอย่างไร
เออนะคะ
อ่ะนะครับ นี่คือ day ทู แต่ว่าลุคที่ สาม ของเรานะครับ
ใช่
ผ้าเพอนี่คือมา add เติมมาที่นี่นะฮะ แต่ว่าชุดนี่คือเตรียมมาแล้ว
แถมมาให้นะคะกับกับทัวร์เนาะทัวร์วันนี้ที่เราจองมาเนี่ยมีราคาหมื่นแปดนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ คนละคนละ
คนละหมื่นแปดได้มาแบบว่าทัวร์ที่ทะเลทราย แล้วก็นี่มาดูเหยี่ยวนะคะกำลังจะเริ่มต้นยังไง
ครับผม อ่ะดูชุด ชุดนี่คือซาร่า
นี้ ชุดนี้ซาร่าค่ะสีขาวนะคะ
ครับผม
ของ
ผมก็ซาร่าทั้งชุดครับ ทั้งชุดฮะ
นี่ brand ambassador หรือเปล่า
ซาร่าทั้งชุดครับ แต่ผ้านี่มาเอาที่นี่ฮะ
นะ
นี่คือชุดของวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเหยี่ยวกันนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแปะรูปไปให้เต็มเลย
ครับ
หมันไส้
มันไส้ทำไม
ฮะ
มันไส้ทำไม
หมันไส้อะไรก็ไม่รู้
เพราะอะไร
หุ้ย
ห้อยทำไมห้อยห้อยทำไมห้อยทำไมห้อยทำไม
ไม่รู้
อ่ะวันนี้ day ที่สามแล้ว day ที่สาม day day three กับการแต่งตัววันนี้เราจะไป Museum of Future
ไปทำอะไรที่นั่นมีอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไปเพิ่งจะไปครั้งแรกวันนี้แหละ
ตอนแรกเด็กจะใส่กระโปรง พี่บอกให้เด็กใส่กางเกงเพราะอะไร
เอ ใส่กางเกงแล้วเหมาะสมวัยชอบเด็กใส่กางเกง น่ารักดี กิมมี่เราโตมาไหม
พี่นะตา
ไอ้ชมชอบใจอ่ะไปชมมันชมน่ารักก็ชอบล่ะ
ทำไมพี่ชอบให้เด็กใส่กางเกงขาสั้น
เออขาสั้นมันดูทะมัดทะแมงไงลูกเราไปเดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งจะได้แบบเออเต็มที่เลยวันนี้
อืมแล้ววันนี้จะช็อปอะไรให้เด็กล่ะ
วันนี้ก็ไปดูของนะครับ ไม่รู้ว่าของที่นี่มันจะแพงจะถูกยังไงนะครับ
เด็กอยากได้กระเป๋าชาแนล
ชาแนลอะไรอีกล่ะ
มันเข้ากับชุดเลย
ชาแนลอะไร
ชาแนลที่เป็นหัวใจ
เอาแค่หัวใจอีกแล้วนะครับ ก็วุ่นวายอีกแล้วชีวิตผมนะครับ เดี๋ยวก็ดูนะฮะว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับผม
เดี๋ยววันนี้เด็กจะทำคอนเทนต์เอาใจแม่ยาย
อ่าไม่มาเอาใจแม่ยายด้วย จะพาแม่ยายไปซื้ออะไร
ช้อปปิ้งชาแนล
ช้อปปิ้งชาแนลนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะทำให้แม่ยายพอใจกี่เปอร์เซ็นต์
เออเดี๋ยววันนี้ต้องเดินประกบเลย คุณคุณคุณนายเล็ก
เออ คุณนายเล็กคุณนายเล็ก
เอามากลับมาที่เรื่องชุดนะคะ วันนี้พาใส่เสื้อท็อปของ Key A ต้องขึ้นตัวใหญ่ๆเลย Key A แบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ของพาวเองนะคะ สามารถเข้าไปอุดหนุนได้ค่ะ เสื้อก็เป็นอย่างนี้เนาะ ท็อป น่ารักน่ารักกรุบกริบราคาสบายกระเป๋าไม่แพง
ทำไมเวลาคีเอแล้วตั้งใจ
ถอยเลย ถอยเลยถอยไปหากล้องเลย
ตั้งใจ
เออ คี เอ เดี๋ยวแปะรูปของวันนี้นะคะ
อ่า
ที่ใส่ของคีเอ
เออช่วยซื้อๆกันหน่อยนะ
นะคะเออ
จะได้หมดหมดสักทีหนึ่ง
ตัวนี้จะหมดแล้ว ตัวนี้จะหมดแล้วรีบรีบซื้อนะคะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว อ่า โอเคครับผม
แล้วก็กางเกงมันของมิลินค่ะ
อืมมิเลน
เขามีเสื้อคลุมด้วย เป็นสูทนะสูท
อืม อ่า
เป็นเสื้อสูท พี่ก็ชอบให้เด็กใส่เสื้อสูท ไม่รู้เป็นอะไร
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
ชอบไปสูตรก็น่ารักดีเหมาะสมไงจริงๆแล้วมันต้องน่าจะเป็นตัวสั้นอ่ะน่าจะเหมาะกับหนูมากกว่าเพราะหนูเป็นคนมีตัวอยู่สองคืบครึ่ง
อืม สองครึ่งครึ่งเหรอ
เออสองคืบครึ่งก็น่ารักดีนะครับสบายๆนะครับผ้าใบนะครับผ้าใบยี่ห้ออะไรครับ
นี่ รองเท้าผ้าใบ <laughs> ผ้าใบ ยกยังไงเห็นนะ
อ่า
โรเจอร์
อ่าซื้อจากที่ไหนมา
โรเจอร์วิเวีย
จากที่ไหนมา
เอ็มโพเรียมมีค่ะ
วันนี้เป็นสไตล์สบายๆ
สบายสบาย
ธรรมะทแมงเดินแบบว่าคล่องแคล่ว
แต่พี่อะเหมือนแต่งตัวประเทศไทยเลยอะ
วันนี้พี่ก็เตรียมตัวให้ธรรมะทแมงที่สุดอากาศร้อนมากที่นี่ก็
อ่า
ชิลๆนะครับวันนี้เราจะไม่มีแบรนด์ซาร่าในตัวผมแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs> วันนี้เสื้อเป็นของ
เสื้อเป็นเบอร์เบอรี่
เบอรี่ค่ะ
นะครับกางเกงก็อามิรินะครับ
อเมริคืออะไรอ่ะ
อามิริก็เป็นแบรนด์ของกางเกงยีนรองเท้าก็เป็น Dior นะครับผม Dior
นี่เอาทำยังไง
Dior
<laughs> เดี๋ยว
Dior
เดี๋ยวไม่
อะไรอ่ะ
เขาไม่เห็น
ทำไมอ่ะ
เขา
ผู้หญิงก็ยกอย่างนี้แล้วเมื่อกี้ยกอย่างนี้ตายแล้วฉันต้องไปอยู่อาคาซ่าพัทยาถ้ายกอย่างนี้ตายเลยเมื่อกี้นี้ดีนะรู้ตัวทัน
เรายกยังไงนะ
Dior
โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ เดทที่ของเราตกลงรักเด็กจริงไหมเนี่ย หรือทำเป็นรัก
รักจริง
ไหนรักจริงมาพูดกับกล้องสิ
รักเด็กมากๆเลยค่ะโอ้ย
เออดีมาก
I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
أسعدني جدا أن أقود رحلتكم اليوم. استمتعوا بهذا المنظر الخلاب.
Really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay.
ไม่มีโอกาสเหรอ
ใช่
ฮะ
นักเรียนอวกาศ
I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient.
ของพี่อยู่ในโหลโหลไหนเนี่ย
ของพี่เหรอ อยากอยู่โลไหนก็เลือกเอาเลย
Really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't
สวยมากเลยค่ะ
maybe we could be okay, okay.
วันนี้เด็กจะใส่ชุดไหนดีคะ ไปที่มัสยิด อันนี้เป็นของแบรนด์ซาร่าเนาะเรียบร้อยหน่อยนิดนึง ปกปิดทุกส่วนนะคะ เดี๋ยวจะใส่ผ้ากับอันนี้สีฟ้าไปซื้อมาน่ารักมากเลยดิ มีความแบบระยิบระยับนิดนึงนะคะ
อืม
นี่ถ้าใส่แล้วก็จะ ก็น่ารักดี ชุดนี้ชุดนี้พาวชอบเพราะว่าเป็นสีฟ้าแล้วเขามีแบบ detail นิดนึงนะคะ เนี่ยมีลูกไม้แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Love Shack Fancy ค่ะซื้อที่เซ็นทรัลเอมบ
อืม
s ซีเนาะร้าน Exhibit เหมือนเดิม เดี๋ยวซื้อให้ ตัวนี้ก็จะใส่กับผ้าสีครีม พี่ว่าเอาชุดไหนดี
สีฟ้าสิ
เอาสีฟ้าเหรอ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ก็คือตอนนี้ชุดที่พาวใส่มานะคะ มันมันแบบไม่ถูกระเบียบเนาะ ก็เลยจะต้องหาซื้อใหม่ที่แบบปิดแขน ปิดขา ปิดทุกสิ่งอย่าง เพื่อความเรียบร้อยนะคะ ของแม่มิดชิดมาก เหลือของเรานะคะยังไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่เขาไปหยิบไซส์เล็กมาค่ะ พาวไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้าสีดำเพราะว่ามันแบบเป็นสีที่มันมันมันดำมันไม่เข้ากับเรา จริงๆดำก็เป็นสีมงคลของเด็กนะ ดำเขียว แต่วันนี้อยากใส่สีขาวอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวรอก่อนค่ะ นี่
ไม่ อันนี้เหมือนรับปริญญา
เนี่ยถ่ายไปที่พี่ออมสิ
อันนี้คือมารับปริญญา
อันนี้คือแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้คืออะไรนะ อยู่อยู่ไปวันๆกับสวยไปวันๆ ใช่อยู่ไปวันๆสวยไปวันๆเออคอนเซ็ปต์ก็จะดูแตกต่างกันแบบนี้แล้วเขามีผ้าหัวให้
คอนเซ็ปต์ เออครบ โอ้โห สวยออกไปเลย
โอเคเอ้ยเหมือนคนเอ้ยเหมือนคน UAE เลยว่ะ เออ
Thank you
ค่าเสียหาย สองพันเจ็ดร้อย บาทชุดนี้นะครับ
ใช่ตอนแรกคิดว่าหนึ่งสองพันเจ็ดร้อยเดแฮมก็คือเตรียมถอดแล้วนะ
อ่า
Thank you
โอเคครับ
โอเคได้แล
ได้ชุดเรียบร้อยแล้วนะค้รับ
ว
ชุดนี้นะครับ
สวยไหมทุกคน คอมเมนต์มา
หันมาพูดซิว่าสลามอะลัยกุม
สลามอะลัยกุม
เยี่ยมมาก
ตอนนี้ก็เปลี่ยนผ้าพันผมนิดหน่อยนะคะ ใช้ที่ผืนที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะนี่ ถึงแล้ว มัสยิดของเราด้านหลัง คือเขาอะจะซีเรียสกับชุดแต่งกายของผู้หญิง แต่ว่าพี่โบ๊ทก็คือใส่ชุดเนี้ย ชุดแบบเรียบๆธรรมดาเลยนะ ดูดิ ผู้ชายแต่งยังไงก็ได้ ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าผู้หญิงอะชุดเต็มประมาณนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ เขาห้ามให้ผู้ชายโดนตัวผู้หญิงด้วยนะ พี่บัวก็เลยทำหน้าที่เป็นตากล้องให้รอแทน สวยมากทุกคน ตอนนี้ก็ไปทัวร์มาด้านในเสร็จแล้วนะคะ ข้างในสวยมาก สีขาวสีทองก็คือแบบ เออเขาเขาทำสวยจริงๆ
เขาเรียกว่าคนรวยทำวัด ทุกอย่างเป็นทองคำแท้นะ
แท้หมดเลยเหรอ แชนเดเลียเป็นทองคำแท้
chandelier อันนี้แท้
ที่เป็นสามสามอันซ้อนกันอะ
อ่าฮะ ใช่
ปังมากทุกคนที่นี่เป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในอาบูดาบีนะคะแต่ว่ายังมีที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่เมกะนครที่ซาอุดิอาระเบีย เป็นพิธีที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คนอิสลามต้องไปสักครั้งหนึ่ง
อือฮึ
นะครับใครไปได้ทุกปีก็จะดีมาก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าการเดินทางก็ใช้ทุนทุนทรัพย์สูง แล้วเวลาไปทีเนี่ย
พี่ถือดีๆมัน
เวลาไปทีเนี่ยก็คนเป็นหลายล้านคนที่จะไปรวมกันที่นั่น นะครับ
One hour later.
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
โอเคนะคะนะคะ
เจอกันสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ของติดปาก โอเค สำหรับ lookbook นะคะ in Dubai lookbook ไง
ฮะ lookbook ก่อนเรียก ว่า lookbook เหรอ
What I dress in Dubai
อ่าโอเค
การแต่งตัวเรียกว่า lookbook
โอเค lookbook
อืม in Dubai นะคะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ยวันนี้เราใส่เสื้อสีเหมือนกันด้วยอะเด็กเพิ่งเห็นสังเกตนะ
ครับวันนี้เป็น
เออ
day four ใช่ป่ะ
Day สุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่กันที่ดูไบค่ะสรุปว่าเสี่ยโบ๊ทก็ไม่ได้ไปดูมวย
ครับผม ไม่ได้ไปดูมวย ตั้งใจจะมาดูมวยแต่ไม่ได้ดู
<laughs> ใช่ก็เลยอดทำคลิปไปดูมวยเลย
เวลาไม่ทัน
อืมก็มาดู
เวลาไม่ได้กัน
คลิปในช่องเด็กแทนแล้วกันนะเดี๋ยวจะแชร์ไปให้ในเพจพี่โบ๊ทด้วย
ครับผม ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็สนุกสนานนะคะ จบไปทริปนี้
ครับ
เออแต่ว่าเป็นคลิปแรกที่เด็กได้มาเที่ยวกับ บ้านพี่ที่ต่างประเทศนะ
เหรอ
ใช่
อ๋อปกติไปต่างจังหวัด
ใช่ไปแต่ต่างจังหวัดยังไม่เคยได้ออกต่างประเทศเลยไง
อ่านี่ก็เพิ่งครั้งแรกเพราะว่ามันโควิดไงสองปีก็หนูคบพี่สองปีโควิดสองปีอ่ะ
เออก็ ใช่
ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลย
ต่อไปนี้จะ เที่ยวเยอะขึ้นไหม
อ่าก็ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าต้องทำงานด้วยเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีทำงานก็ไม่มีเงินมาเที่ยว
ทริปนี้เด็กทำคะแนนไหม
ทำคะแนนคืออะไร
ทำคะแนนให้บ้านพี่รักเด็กไหม
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำคะแนนเขารักหนูอยู่แล้วว่าธรรมดาเขาก็แบบ ปลาบปลื้มเด็กอยู่แล้ว
ปรับปลื้มเด็กอะ
เออ
อ่า ไม่มีอุป
เป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูทุกคนอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มีอุปสรรคระหว่างเราเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่ทะเลาะกันเลยด้วย
อืม <laughs>
มีร้อนงองแงนิดหน่อย
อ๋อทำงานนิดหน่อย
เรื่องปกติของเด็กเขาเป็นแบบนี้แหละ
โอเค พี่รักเด็กแล้วก็ให้คนดูทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูเด็กด้วยนะคะ
ครับ ได้ครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง prawfar_kk ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็อยากเห็นคอนเทนต์อะไรก็เหมือนเดิม คอมเมนต์มาได้นะคะ อยากให้เสี่ยโบ๊ทมาอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนแล้ว
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปกับช่อง prawfar_kk ด้วยนะครับ วันนี้ไปกันก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าจะเป็นที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวว่ากันวันนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย
อืม บาย